กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของคำถามที่ว่าจักรวาลคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใต้บงการของเอเลี่ยนจริงหรือไม่ บรรดานักวิทยาศาสตร์ต่างพยายามกันมานานแสนนานเพื่อตอบคำถามอภิปรัชญาที่ว่าเหตุใดจักรวาลจึงเกิดมาด้วยเงื่อนไขบางอย่างที่เหมาะสมต่อการให้กำเนิดชีวิตและเหตุใดจึงต้องมีกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์และค่าคงที่เฉพาะตัวซึ่งคอยกำกับให้ดวงดาวโคจรอย่างเป็นระเบียบจนเกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นมาอย่างที่เราเห็นกันคำตอบทางฟิสิกส์ทฤษฎีที่ได้ยินบ่อยครั้งก็คือจักรวาลหรือเอกภพของเราเป็นหนึ่งในพหุภพจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถือกำเนิดขึ้นมาโดยต่างมีกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์เป็นของตนเองส่วนคำตอบยอดนิยมในแนวนิยายแฟนตาซีนั้นจะบอกว่าจักรวาลหรือสรรพสิ่งรวมทั้งตัวเราไม่ใช่วัตถุที่มีอยู่จริงแต่ล้วนเป็นความเป็นจริงเสมือนที่จำลองขึ้นด้วยโปรแกรมในควอนตัมคอมพิวเตอร์ของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องยากที่มนุษย์จะล่วงรู้ได้ว่าตัวตนของเราและสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นสสารพลังงานที่มีอยู่จริงหรือเป็นเพียงข้อมูลดิจิทัลที่เอเลี่ยนควบคุมและจำลองขึ้นกันแน่ล่าสุดศาสตราจารย์เมลวิน เอ็ม วอปสันนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธของสหราชอาณาจักรได้เสนอวิธีพิสูจน์เพื่อตอบคำถามดังกล่าวโดยระบุในรายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร AIP Advance ฉบับเดือนมีนาคม 2022 และในบทความล่าสุดของเขาที่เขียนลงเว็บไซต์ The Conversation ดังต่อไปนี้หลักฐานที่ชี้ว่าสรรพสิ่งเป็นเพียงข้อมูลสารสนเทศศาสตราจารย์วอปสันบอกว่าแนวคิดที่มองว่าโลกและจักรวาลเป็นเพียงแบบจำลองคอมพิวเตอร์นั้นแม้จะฟังดูเพ้อฝันเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์แต่อันที่จริงแล้วมีหลักฐานเชิงประจักษ์มาสนับสนุนแนวคิดนี้อยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความรู้ในวิทยาการสาขาฟิสิกส์สารสนเทศวิทยาการสาขาดังกล่าวมองว่าความเป็นจริงทางฟิสิกส์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสสารพลังงานหรือปริภูมิเวลาโดยพื้นฐานแล้วล้วนเป็นปรากฏการณ์ที่ประกอบสร้างขึ้นจากบิตหรือหน่วยของข้อมูลสารสนเทศในลำดับชั้นที่เล็กย่อยที่สุดเหมือนกับที่มีอยู่ในหน่วยความจำและหน่วยประมวลผลของคอมพิวเตอร์ตัวอย่างเช่นอุณหภูมิไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริงในตัวของสสารหรืออะตอมเองแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออะตอมจำนวนมากเคลื่อนไหวพร้อมกันเมื่อปี 1989 จอห์น อาร์ชิบาล วีลเลอร์ นักฟิสิกส์ชื่อดังชาวอเมริกันผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้เสนอแนวคิดใหม่ที่ว่ารากฐานของสรรพสิ่งในจักรวาลนั้นคือข้อมูลสารสนเทศ ซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยคณิตศาสตร์ทั้งหมด ต่อมาในปี 2003 นิก บอสตรอม นักปรัชญาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด เสนอสมมติฐานที่ว่ามนุษย์เราอาจอาศัยอยู่ในแบบจำลองคอมพิวเตอร์ สมมุติฐานข้างต้นนี้ทำให้เซธ ลอย นักฟิสิกส์ของ MIT เสนอต่อไปว่าจักรวาลหรือเอกภพทั้งหมดอาจเป็นคอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาดยักษ์ก็เป็นได้ โลกเสมือนที่เกิดจากการจำลองด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้น มีกลไกการทำงานที่สอดคล้องกับหลักกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งในกรณีนี้บิตหรือหน่วยย่อยที่สุดของข้อมูลสารสนเทศทำหน้าที่เป็นเสมือนอนุภาค ดังนั้นภาพของสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นจึงเป็นเพียงการประกอบกันขึ้นของจุดหรือพิกเซล ซึ่งเป็นข้อมูลแบบหนึ่งเท่านั้น กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ที่เป็นกฎธรรมชาติของสรรพสิ่งซึ่งปรากฏอยู่ทั่วทุกแห่งหน ยังมีลักษณะคล้ายกับรหัสหรือโค้ดที่แบบจำลองคอมพิวเตอร์จะดำเนินปฏิบัติการหรือประมวลผลตามที่มีผู้เขียนกำกับเอาไว้แล้ว ตัวอย่างเช่นความเร็วแสง ซึ่งเป็นความเร็วสูงสุดในจักรวาลนั้น เหมือนกับความเร็วสูงสุดในการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งถูกจำกัดไว้ด้วยความเร็วของหน่วยประมวลผล ภาวะที่ข้อมูลมีปริมาณมากล้น เหลือจนท่วมท้นเกินที่ระบบจะรับได้ ย่อมทำให้การประมวลผลของคอมพิวเตอร์ล่าช้าหรือติดขัด เช่นเดียวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ระบุว่า เวลาจะเดินช้าลงเมื่อเข้าใกล้หลุมดำซึ่งเป็นวัตถุที่มีมวลมหาศาล ปรากฏการณ์ความพัวพันเชิงควอนตัมเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ชี้ว่าจักรวาลอาจเป็นเพียงความเป็นจริงเสมือน เนื่องจากการที่คู่อนุภาคซึ่งแยกห่างจากกันสามารถเกิดความเปลี่ยนแปลงตามกันได้ในทันทีอย่างเหลือเชื่อ แม้จะตั้งอยู่ห่างกันไปถึงนับล้านปีแสงก็ตาม ในกรณีนี้สมมติฐานความเป็นจริงเสมือนมีคำอธิบายว่าการที่คู่อนุภาคสามารถเชื่อมต่อและมีปฏิกิริยาต่อกันได้อย่างฉับพลันโดยไวกว่าความเร็วแสงนั้น สามารถจะเป็นไปได้ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีการเขียนโค้ดให้ทุกตำแหน่งข้อมูลมีระยะห่างจากหน่วยประมวลผลกลางเท่ากัน หลักความสมมูลระหว่างมวลพลังงานข้อมูลสารสนเทศ ศาสตราจารย์วอปสันได้เสนอวิธีพิสูจน์ว่าสรรพสิ่งคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์จริงหรือไม่ โดยใช้หลักความสมมูลระหว่างมวลพลังงานข้อมูลสารสนเทศที่เขาคิดค้นขึ้นและตีพิมพ์เผยแพร่ครั้งแรกในวารสาร AIP Advance ตั้งแต่ปี 2019 หลักการข้างต้นถือว่าจักรวาลที่ถูกจำลองขึ้นจะเต็มไปด้วยบิตหรือหน่วยย่อยที่สุดของข้อมูลสารสนเทศ โดยข้อมูลนี้มีความเท่าเทียมกับมวลและพลังงาน ซึ่งเป็นสภาพความเป็นจริงพื้นฐานของจักรวาลที่เราคุ้นเคย ดังนั้นหากสามารถตรวจพบข้อมูล หรือโค้ดที่แฝงอยู่ทั่วไปรอบตัวเราในมวลหรือพลังงานได้ ก็จะสามารถยืนยันความถูกต้องของสมมติฐานความเป็นจริงเสมือนได้เช่นกัน ศาสตราจารย์วอฟสันมองว่าที่จริงแล้วข้อมูลสารสนเทศนั้น คือสสารสถานะที่ 5 ของจักรวาล นอกเหนือไปจากของแข็งของเหลวก๊าซและพลาสมา เขายังได้คำนวณเอาไว้ว่าอนุภาคมูลฐาน 1 หน่วยในจักรวาล ส่วนที่เรามองเห็นและสำรวจไปถึง ควรจะมีข้อมูลสารสนเทศอยู่โดยเฉลี่ย 1.509 บิต เราอาจทำการทดลองเพื่อหาร่องรอยของข้อมูลสารสนเทศนี้ได้ด้วยการชนอนุภาค ซึ่งเป็นวิธีที่เทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถทำได้ โดยศาสตราจารย์วอฟสันเสนอให้ใช้พลังงานสูงเร่งและชนอนุภาคมูลฐานเข้ากับคู่ตรงข้ามของมันหรือปฏิอนุภาค เพื่อให้ลบล้างและปลดปล่อยข้อมูลภายในออกมากับโฟตอน หรืออนุภาคของแสงที่จะเกิดขึ้นตามมาในช่วงคลื่นความถี่ที่ศาสตราจารย์วอฟสันได้ทำนายเอาไว้แล้ว นอกจากวิธีพิสูจน์ของศาสตราจารย์วอฟสัน ซึ่งเขาได้ประกาศระดมทุนสาธารณะมูลค่า 8 ล้านบาทที่เว็บไซต์ indiegogo.com เพื่อนำเงินไปทำการทดลองชนอนุภาคดังกล่าวแล้ว ยังมีวิธีการพิสูจน์อีกแบบหนึ่งของจอห์นบาโร นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษผู้ล่วงลับ ซึ่งให้มองหาความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ที่คอมพิวเตอร์ทั่วไปจะต้องมี และโปรแกรมเมอร์จะต้องทำการแก้ไขในทันทีด้วย หากพบปรากฏการณ์ที่เป็นเสมือนการซ่อมแซมแก้ไขระบบ เช่นผลการทดลองครั้งแรกเกิดขัดแย้งกับผลการทดลองซ้ำครั้งถัดมาในทันที หรือค่าคงที่บางอย่างในธรรมชาติเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน แสดงว่าผู้เขียนและควบคุมโปรแกรมจำลองความเป็นจริงแห่งจักรวาล ได้สร้างข้อมูลสารสนเทศชุดใหม่ที่กำกับความเป็นจริงเสมือนขึ้นมาแล้ว นี่คือเรื่องราวกับคำถามที่ว่าจักรวาลคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใต้บงการของเอเลี่ยนจริงหรือไม่ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ